สวัสดีค่ะ ถิ่นผึ้ง Memories ขอพาทุกท่านเข้าสู่ งานตะวันออกฟอรั่ม ในโครงการส่งเสริมหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนวนเกษตรผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิม ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์วนเกษตรที่มีความเกี่ยวข้องกันระหว่างวิถีชีวิตของคน บ้าน และป่าไม้ เราจะมาเสวนากันในเรื่องของ climate change หรือสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วบนโลกของเราใบนี้ค่ะ
คุยกับพวกเรา เพราะพวกเราเนี่ย หลายคนหลาย หลายเครือข่ายที่มาเนี่ย ทำงานกับชุมชนกับเครือข่ายอะไรอยู่แล้ว ความรู้ที่ได้จากวันนี้ จะเป็นเสริมเสริมให้เราเนี่ย ไป ไปใช้กับเครือข่ายของเราหรือชุมชนของเราได้ เข้าใจได้มากขึ้น
ผมอยากจะถาม จากประสบการณ์ชีวิตเราเลยแล้วกันนะครับ ว่าพวกเราเนี่ย ที่ว่าปัญหาเรื่องโลกรวนโลกร้อนเนี่ยมันมีผลกระทบกับชีวิตเราอย่างไรบ้าง
หนูก็ทำเกษตรเหมือนกัน หนูเป็นชาวสวนอยู่ระยองเหมือนกัน เวลาของการติดดอกติดลูกก็ขยับ เวลาของการสุกแก่ก็ขยับ แล้วก็มีความไม่ไม่ ไม่พร้อมเพรียง เหมือนกับสิบหรือยี่สิบปีที่ผ่านมา
อามูฟอลคอนเนี่ย เดิมเนี่ย ย้อนหลังไปสิบปียี่สิบปีเนี่ยอามูฟอลคอนไม่เคยเฉียดประเทศไทยเลย แล้วเราก็เห็นปรากฏการณ์ที่ อามูฟอลคอนมันบินผ่านประเทศไทยแล้วข้าม มหาสมุทรอินเดียเนี่ย ไกลมาก
แมงปอ มันเป็นเครื่องชี้วัดที่ว่าโลกร้อนทำให้สัตว์บางชนิด หายไปจาก หายไปจากโลกประมาณนี้ค่ะ
นอกจากจะเรียนแมงปอแล้วกับชีวิตเราน่ะโดนไง
ก็ในอนาคตไม่
ชีวิตตอนกรุงเทพเนี่ยที่รู้สึกกระทบมากๆเลยอันนี้ก็คือแบบตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็น้ำหูน้ำตาไหลแบบว่าจมูกแบบแสบกันไปก็คือเรื่องฝุ่นนะคะอันนี้แบบอันนี้เห็นได้ชัดนะคะเรา
การจัดการหรือว่าการจัดการในทางสาธารณสุขมันก็ บางทีก็คิด ยังไม่ทันคิดว่ามันจะต้องรับมือกับมัน
เมื่อเรารู้ถึงความเปลี่ยนแปลงและผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้ว เรามาจำลองสถานการณ์เป็นละครใบ้กันดีกว่าค่ะ
อ่าเป็นตัวมือครับของกลุ่มที่สอง เอาครับเขาบอกอะไรเราคนจนมุมเจออะไร
น้องขมักเขม้นในการรับส่งก็ดูแบบเคร่งเครียดในการหารายได้ค่ะน้องออฟฟิศก็ดูแบบชีวิตฉันจะต้องนั่งทำงานเร่งรีบ
มาทำงานสายวิ่งรถเข้ามาแล้วก็ อะไรนะเหนื่อยหิวน้ำอะไรเงี้ยครับมีนี่ก็ทาครีมกันแดด
จากนั้นเราได้จำลองการเจรจาบนเวทีโลกของกลุ่มประเทศต่างๆ เพื่อหาทางลดภาวะโลกร้อน ก็ได้บทสรุปคร่าวๆมาแบบนี้ค่ะ
เราเชื่อการมีส่วนร่วมนะเออเราเชื่อการมีส่วนร่วม แล้วเราก็เชื่อว่ายังต้องมีพื้นที่กลางที่มาทำงานข้อมูลด้วยกัน แล้วก็ติดตามทำกันเพราะว่าจริงๆแล้วพลังงานสะอาดอุ๊ยเอ่อมหาอำนาจก็ไม่ใช่ไม่คิด แล้วก็คงเตรียมเทคโนโลยีอยู่พอสมควรอืมแต่ว่าข้อเรียกร้องของคุณทั้งหลายอะเราก็ต้องกลับไปถามสมาชิกเราก่อน เออว่าสมาชิกเราว่ายังไงรู้สึกเข้าใจถึงประเทศมหาอำนาจ
ฟังทั้งสามกลุ่มประเทศแล้วเนี่ยยังไม่ได้ยิน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายที่มันจะลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นรูปธรรม
เราบอกแล้วเราบอกแล้วเราบอกให้ลด
บอกให้ลด แต่ว่ามันจะต้องมีหมุดหมายที่เราจะถือปฏิบัติได้ร่วมกัน ใช่ไหมครับ
จากกิจกรรมที่จำลองสถานการณ์จริง สะท้อนได้อย่างชัดเจนถึงสภาพปัญหาของ climate change ซึ่งผลกระทบเหล่านี้เกิดจากการปล่อยมลพิษ ก๊าซเรือนกระจก ทำลายสิ่งแวดล้อม เราจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและหาแนวทางแก้ไขกันต่อไป ในช่วงต่อไปจะเป็นการระดมความคิดในมุมมองส่วนตัว ว่าเราจะมีส่วนร่วมในการลดปัญหาสภาวะที่เปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างไรค่ะ
พืชที่ดูดน้ำมากๆแห้งแล้งด้วยพอหน้าฝนบางทีฝนก็ตกมันก็เนี่ยน้ำ หน้าแล้งเนี่ยเราไม่มีน้ำที่จะใช้เลยนะในบ่อในสระที่เราขุดไว้มันก็แห้งหมด
การเป็นกบ อ่าไถกบค่ะ แล้วก็นำจุลินทรีย์เพื่อกระตุ้นในการย่อยย่อยอะค่ะ เอามาใช้มากขึ้นค่ะ แล้วก็อ่าอยากจะสนับสนุนในการปลูกป่าชุมชนนะคะ ปลูกป่าอย่างที่แจ้งไปคือปลูกป่าเป็นระดับอะค่ะ มันก็จะมีระดับของมันเนาะค่ะ เพิ่มความเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปลูกป่าชายเลนด้วยเพื่อสร้างความสมดุล ค่ะ อย่างอ่าสร้างความสมดุลของน้ำทะเลแล้วก็สัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คืออยากจะสนับสนุนในการภาคการเกษตรอินให้ให้เป็นอินทรีย์มากขึ้นค่ะ ลดการสั่งใช้สารเคมีเลยอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ เพื่อว่าอ่าถ้าในระบบเกษตรอินทรีย์อะค่ะ ก็ถ้ามีขึ้นคือโลกปลอดภัยคนก็ปลอดภัยเช่นกัน
ไปรับฟังกลุ่มสุดท้ายเลยครับเชิญครับ
เรานึกว่าตามันจะ เออ
ค่ะโดยการในภาคของการเกษตรนะคะก็อยากจะให้ทำการสร้างเครือข่ายขึ้นมาโดยการหาหัวไวใจสู้ค่ะเพื่อจะสร้างเครือข่ายในภาคของการเกษตรเพื่อจะเป็นที่รวบรวมความรู้แล้วก็ สามารถเรียกร้องกับการสนับสนุนจากภาครัฐได้เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกษตรแบบแนวใหม่ค่ะ แล้วก็จัดสร้างกองทุนสนับสนุนโครงการเพื่อปรับโครงสร้างทางการเกษตรวิธีการเกษตรแบบใหม่ค่ะแล้วก็ทำการเกษตรโดยการที่เราใช้แบบต้นทุนการผลิตแบบหมุนเวียนอย่างเช่นการทำบริษัทแบบชาวบ้านค่ะอย่างเช่นเราเลี้ยงหมูใช่ไหมคะเราเลี้ยงเราเลี้ยงเอ่อเราปลูกพืชปลูกผักใช่ไหมคะผลผลิตที่เหลือจากทางภาคการเกษตรก็เอามาเป็นอาหารให้กับน้องหมูได้แล้วก็เอา ปุ๋ยของเสียที่ได้จากหมูอะค่ะก็เอามาปรับเวียนใช้ในการเป็นปุ๋ยในภาคของการเกษตรที่ได้หมุนเวียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แล้วก็ทำ ช่องทางการสื่อสารการผลิตเนี่ยค่ะเพื่อให้เกิดความแพร่หลายออกไปว่าผลที่เราได้ผลลัพธ์ที่เราได้เป็นยังไงเพื่อให้ ในการทำตรงนี้ค่ะเป็นรูปแบบและเป็นต้นแบบให้กับคนที่สนใจด้วยค่ะ
จากกิจกรรมในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกได้อย่างชัดเจน การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นักรังสรรค์อย่างพวกเขาจะแก้ไขเพียงลำพังไม่ได้ แต่เขาสามารถที่จะนำองค์ความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้กับคนรอบตัว ให้ตระหนักรู้ ตื่นตัว ร่วมช่วยกันแก้ไข คนละเล็ก คนละน้อย จนผลักดันเป็นภาครวมใหญ่ต่อไป กิจกรรมของนักรังสรรค์ตะวันออกฟอรั่มยังดำเนินงานกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้ามีโอกาสถิ่นผึ้ง Memories จะนำมาเสนอกันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าใจฟูสดชื่นกลับบ้าน และจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้กับรอบๆตัวเราก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ